สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่ชื่อว่า การบัญชีแบบรวบยอดเพื่อความรู้ความเข้าใจพื้นฐานกันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาเรียนบัญชีแบบ 101 กันขนาดนั้นนะคะ คือเชื่อว่าผู้ฟังส่วนใหญ่น่าจะคุ้นกับคำว่าสินทรัพย์หนี้สินทุนกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังคำพวกนี้เนี่ยมันมีปรัชญาอะไรซ่อนอยู่ แล้วการเปลี่ยนแปลงนิยามศัพท์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เอกสารนี้พูดถึง มันส่งผลต่อวิธีที่เรามองเรื่องราวของบริษัทได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจริง ๆ หัวใจของการบัญชีมันไม่ใช่แค่การลงตัวเลขให้ถูก แต่มันคือการสื่อสารข้อมูล เพื่อให้คนอื่นเอาไปใช้ตัดสินใจเรื่องเศรษฐกิจได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน เจ้าหนี้ หรือแม้แต่ผู้บริหารเอง ซึ่งเอกสารนี้ก็ย้ำชัดนะครับว่า รายงานทางการเงินอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดแล้ว ถ้าเรารู้ว่าต้องมองหาอะไร
แล้วเรามาเริ่มกันที่รากฐานที่สุดของภาษานี้กันก่อนเลยนะคะ ที่เรียกว่าสมการบัญชี สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจในเอกสารคือการอธิบายที่มาของมัน ผ่านระบบที่เรียกว่าบัญชีคู่ หรือ Double Entry System มันเลยดูไม่ใช่แค่สูตรคณิตศาสตร์ แต่เป็นหลักการที่ค้ำยันความน่าเชื่อถือของทั้งระบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันคือหัวใจเลย แนวคิดของบัญชีคู่ก็คือ ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปเสมอ ทุกรายการที่เกิดขึ้น มันจะมีสองด้านที่เท่ากันเสมอ คือด้านที่เงินทุนถูกใช้ไป กับด้านที่เป็นแหล่งที่มาของเงินทุน ด้านซ้ายที่เราเรียกว่าเดบิตเนี่ยก็คือพวกสินทรัพย์กับค่าใช้จ่าย นี่คือสิ่งที่เราเอาเงินไปลงไว้ ส่วนด้านขวาหรือเครดิต ก็คือหนี้สิน ทุนแล้วก็รายได้ ซึ่งเป็นแหล่งที่เราได้เงินมา ไม่ว่าจะมาจากเจ้าหนี้ จากเจ้าของ หรือจากการทำธุรกิจ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ที่คนชอบงงกันว่าเดบิตเครดิตคืออะไร จริง ๆ มันคือการบอกว่าเงินไปไหนกับเงินมาจากไหนแค่นั้นเอง พอคิดแบบนี้แล้วมันเห็นภาพมากกว่าแค่การจำว่าอันไหนซ้ายขวาเยอะเลย
ตรวจสอบตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลย ถ้าเดบิตไม่เท่ากับเครดิต แสดงว่ามีอะไรผิดพลาดแล้ว นี่คือแกนหลักเลยครับ
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจไวยากรณ์พื้นฐานของมันแล้ว มาดูที่ตัวคำศัพท์กันบ้างดีกว่า ตรงนี้ล่ะค่ะที่คิดว่าน่าสนใจมาก ในเอกสารชี้ให้เห็นว่านิยามของคำพื้นฐานอย่างสินทรัพย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป จากเดิมที่บอกว่าเป็นผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจที่คาดว่าจะได้รับ กลายมาเป็นทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการก่อให้เกิดผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจคำว่าศักยภาพเนี่ยมันเปลี่ยนเกมไปเลยหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากครับ การเปลี่ยนจากคำว่าคาดว่าจะได้รับ ที่มันฟังดูต้องค่อนข้างแน่นอน มาเป็นแค่มีศักยภาพเนี่ย มันเหมือนการเปิดประตูบานใหญ่เลยนะ ในทางปฏิบัติมันหมายความว่า บริษัทอาจจะสามารถรับรู้สินทรัพย์บางอย่าง ที่เมื่อก่อนทำไม่ได้ เพราะมันยังดูไม่แน่นอนเกินไป
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ลองนึกถึงพวกสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้สิครับ เช่นอัลกอริทึมในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า แบรนด์ที่แข็งแกร่ง หรือแม้กระทั่งข้อมูลมหาศาลที่บริษัทเก็บไว้ สมัยก่อนการจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสินทรัพย์ มันยากมากเพราะการจะพิสูจน์ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเป็นตัวเงิน มันแทบเป็นไปไม่ได้ แต่นิยามใหม่ที่มองแค่ศักยภาพเนี่ย มันทำให้มีช่องทางในการตีความและรับรู้สินทรัพย์พวกนี้ในงบการเงินได้มากขึ้น แต่มันก็มาพร้อมกับความท้าทายนะ
ความท้าทายที่ว่านี้คือ การใช้ดุลยพินิจที่มากขึ้นหรือเปล่าคะ เพราะคำว่าศักยภาพมันกว้างมาก ใครจะเป็นคนตัดสิน
ประเด็นนั้นเลยครับ มันย้ายการบัญชีจากขอบเขตของวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างเป๊ะๆ ไปสู่ขอบเขตของศิลปะและการประเมินค่ามากขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของผู้สอบบัญชีเลยว่าจะเชื่อการประเมินนั้นได้แค่ไหน ในขณะเดียวกัน นิยามของหนี้สินก็ถูกทำให้รัดกุมขึ้นเหมือนกัน เอกสารบอกว่ามีการเพิ่มเกณฑ์ไม่มีความสามารถในทางปฏิบัติที่จะหลีกเลี่ยงเข้ามา อันนี้ฟังดูเหมือนเป็นภาษาของนักกฎหมายเลยนะ
ใช่ค่ะ ฟังดูจริงจังมาก มันช่วยปิดช่องโหว่อะไรได้บ้างคะ
ครับ มันคือการพยายามปิดช่องโหว่จริง ๆ สมมุติว่าบริษัทประกาศนโยบายว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองก่อขึ้น แม้จะยังไม่มีกฎหมายบังคับ แต่การประกาศออกไปสู่สาธารณะแบบนั้น มันสร้างภาระผูกพันที่บริษัทไม่มีความสามารถในทางปฏิบัติที่จะหลีกเลี่ยงได้แล้ว เพราะถ้าไม่ทำก็จะเสียชื่อเสียงอย่างรุนแรง แบบนี้ก็ต้องรับรู้เป็นหนี้สินในงบการเงิน ซึ่งทำให้งบสะท้อนภาระที่แท้จริงของบริษัทได้ดีขึ้น
โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าการบัญชีมันไม่ใช่เรื่องแห้งๆเลยนะคะ มันคือการพยายามจับเอาความเป็นจริงทางธุรกิจที่ซับซ้อน มาอยู่ในกรอบที่มีหลักการ แล้วทุนล่ะคะ ก็คือส่วนที่เหลือใช่ไหม
ทุนหรือ equity ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ คือส่วนที่เหลืออยู่ของเจ้าของจริง ๆ หลังจากเอาสินทรัพย์ทั้งหมดหักลบด้วยหนี้สินทั้งหมดแล้ว ซึ่งรายได้และค่าใช้จ่ายก็จะเข้ามาส่งผลกระทบกับทุนโดยตรง รายได้ทำให้ทุนเพิ่ม ค่าใช้จ่ายก็ทำให้ทุนลดลง จะเห็นว่าทุกอย่างมันผูกกันเป็นลูกโซ่หมดเลย
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ พอเรามีคำศัพท์ที่คมขึ้น มีไวยากรณ์ที่แน่นอนแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาเอามาเรียงเป็นเรื่องราว ซึ่งก็คืองบการเงิน 3 ประเภทที่เอกสารพูดถึง แต่อยากจะชวนคุยในมุมที่ว่า เราในฐานะคนอ่านควรจะอ่านมันเรียงกันยังไง หรือใช้มันประกอบกันยังไง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะการอ่านงบแค่อย่างเดียวอาจทำให้เราตีความผิดพลาดได้ง่ายมาก มันเหมือนการดูภาพยนตร์จากมุมกล้องเดียว เราต้องดูจากหลาย ๆ มุมถึงจะเห็นภาพรวมจริง
เริ่มที่งบแรกเลยค่ะ งบแสดงฐานะการเงิน
ครับ งบแสดงฐานะการเงินหรือ balance sheet เอกสารใช้คำว่าภาพนิ่ง ซึ่งเป๊ะมาก มันคือการถ่ายรูปณวันสิ้นปีว่าบริษัทมีความมั่งคั่งเท่าไหร่ มีสินทรัพย์อะไรบ้าง เป็นหนี้ใครอยู่เท่าไหร่ มันบอกสถานะได้ดี แต่ข้อควรระวังคือมันเป็นภาพแค่วันเดียวนะครับ บริษัทที่ดูดีมากในวันที่ 31 ธันวาคม อาจจะกำลังมีปัญหาหนักในวันที่ 2 มกราคมก็ได้
เหมือนโปรไฟล์ในแอปหาคู่เลยค่ะ ที่ทุกคนจะเลือกรูปวันที่ตัวเองดูดีที่สุดมาลง
ประมาณนั้นเลยครับ ดังนั้นเราต้องดูงบตัวที่ 2 ประกอบ นั่นคืองบกำไรขาดทุนหรือ income statement ที่เอกสารเรียกว่าภาพยนตร์ มันแสดงผลการดำเนินงานตลอดทั้งปี ว่าบริษัททำมาค้าขายแก่งแค่ไหน แต่นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดสำหรับนักลงทุนมือใหม่เลย คือกำไรในงบกำไรขาดทุน ไม่ได้แปลว่าบริษัทมีเงินสดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ขอขยี้ตรงนี้หน่อย หมายความว่าบริษัทที่โชว์ว่ากำไรเป็นร้อยล้าน อาจจะไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงานก็ได้หรอคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ เพราะการบัญชีรับรู้รายได้เมื่อส่งมอบสินค้าหรือบริการแล้ว ไม่ใช่เมื่อได้รับเงิน สมมุติว่าเราขายของให้ลูกค้า 10 ล้าน ลูกค้าบอกจะจ่ายในอีก 3 เดือนข้างหน้า ในทางบัญชีเราบันทึกรายได้ 10 ล้านได้เลย แล้วอาจจะโชว์เป็นกำไรในงบกำไรขาดทุนแล้ว แต่ในบัญชีธนาคารของเรายังไม่มีเงินเข้ามาสักบาทเลย ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นเงินสด แต่เก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้ เราก็ล้มละลายได้ทั้งๆที่มีกำไรในกระดาษ
นี่คือเหตุผลที่เราต้องมีงบตัวที่ 3 สินะคะ งบกระแสเงินสดที่ในเอกสารใช้คำที่ชอบมากว่าเรื่องราวการอยู่รอด
ใช่ครับ งบนี้คือความจริงที่สุดแล้ว มันไม่สนใจหลักการบัญชีใด ๆ ทั้งสิ้น มันสนแค่ว่าเงินสดจริง ๆ เข้ามาเท่าไหร่ และออกไปเท่าไหร่ ผมเคยเจอบริษัทหนึ่งงบกำไรขาดทุนดูดีมาก แต่พอดูงบกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจ ปรากฏว่าติดลบมหาศาล
อ้าว แล้วเงินสดที่ทำให้บริษัทอยู่รอดมาจากไหนล่ะคะ
มาจากกิจกรรมลงทุนครับ คือเขาขายตึกสำนักงานใหญ่ออกไป ได้เงินสดก้อนใหญ่เข้ามา ทำให้กระแสเงินสดรวมเป็นบวก ถ้าใครดูเผินๆ อาจจะคิดว่าบริษัทมีสภาพคล่องดี แต่จริง ๆ แล้วธุรกิจหลักกำลังเลือดไหลไม่หยุด การขายสินทรัพย์มันทำได้ไม่กี่ครั้งหรอกครับ
ชัดเจนมากค่ะ มันคือการอ่านเพื่อตรวจสอบซึ่งกันและกัน ทีนี้มันก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องราวที่นักบัญชีเขียนขึ้นมาทั้งหมดนี้ มันดีและน่าเชื่อถือแค่ไหน ในเอกสารมีแผนภาพเรื่องลักษณะเชิงคุณภาพของข้อมูลทางการเงิน ซึ่งดูมีหลายข้อมากเลย มันมีลำดับความสำคัญของมันไหมคะ
มีครับ มันแบ่งเป็น 2 ระดับชัดเจน ระดับแรกคือ ลักษณะเชิงคุณภาพพื้นฐาน 2 ข้อนี้คือของมันต้องมีขาดไปไม่ได้เลย อย่างแรกคือ ความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ หรือ relevance พูดง่ายๆคือข้อมูลนั้นต้องมีนัยสำคัญพอที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจของเราได้
และอย่างที่สองคือการเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมหรือ faithful representation ซึ่งก็คือข้อมูลต้องจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่จริงครับ แต่ต้องครบถ้วน เป็นกลาง และปราศจากข้อผิดพลาดสำคัญด้วย คือต้องสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่เลือกเสนอแต่ด้านดีๆ นี่คือสองเสาหลักที่ถ้าไม่มี ข้อมูลทางการเงินนั้นก็แทบจะไร้ประโยชน์เลย
โอเค นั่นคือสิ่งที่ต้องมี แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ ที่เรียกว่าลักษณะเชิงคุณภาพเสริม
กลุ่มนี้คือยิ่งมีก็ยิ่งดีครับ มันจะทำให้ข้อมูลงบการเงินมีประโยชน์มากขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าการท่องจำคือการทำความเข้าใจว่า บางครั้งลักษณะพวกนี้มันขัดแย้งกันเองในทางปฏิบัติ
ขัดแย้งกันเองเหรอคะ น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง
ตัวอย่างคลาสสิกเลยคือ ความทันเวลา หรือ timeliness กับความสามารถพิสูจน์ยืนยันได้หรือ verifiability คือทุกคนอยากได้ข้อมูลที่รวดเร็วทันใจใช่ไหมครับ ประกาศผลประกอบการได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่นั่นก็หมายความว่าบริษัทอาจจะต้องใช้การประมาณการเยอะขึ้น เพื่อให้ได้ตัวเลขออกมาเร็วๆ ซึ่งอาจจะทำให้ความถูกต้องหรือความสามารถในการพิสูจน์ยืนยันลดลง ในทางกลับกัน ถ้าจะรอให้ทุกอย่างนิ่ง ได้ตัวเลขที่ถูกต้อง 100%ก็อาจจะต้องรอไปอีก 3-4 เดือน ซึ่งพอข้อมูลออกมามันก็อาจจะเก่าเกินไปแล้ว
จริงด้วยค่ะ มันคือ trade off นี่เอง นักบัญชีก็ต้องเลือกว่าจะยืนอยู่ตรงไหนระหว่างความเร็วกับความถูกต้อง
ถูกต้องครับ หรืออีกคู่หนึ่งคือ ความสามารถเปรียบเทียบได้ กับความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ บางทีบริษัทอาจจะอยากเปลี่ยนวิธีการบันทึกบัญชีแบบใหม่ ซึ่งทำให้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมากขึ้น แต่การทำแบบนั้นก็จะทำให้งบการเงินของปีนี้ เปรียบเทียบกับปีก่อนๆได้ยากขึ้นทันที ผู้ใช้งบก็ต้องเข้าใจ trade-off เหล่านี้ด้วย ไม่ใช่แค่อ่านตัวเลขที่เห็น
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าการอ่านงบการเงินมันมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันเหมือนกับการบอกว่า การบัญชีไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์ แต่เป็นภาษาที่ใช้เล่าเรื่องราวของธุรกิจ ภาษานี้มีไวยากรณ์คือสมการบัญชี มีคำศัพท์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย และเล่าเรื่องผ่านบทสำคัญ 3 บท คืองบการเงินทั้ง 3 ที่ต้องอ่านประกอบกันเพื่อไม่ให้ถูกหลอก และสุดท้ายเราในฐานะคนอ่านก็ต้องเป็นนักวิจารณ์ที่ดีด้วย คือต้องเข้าใจว่าเรื่องราวที่เล่ามานั้นมีคุณภาพแค่ไหน
ใช่เลยครับ เป้าหมายคือการพัฒนาตัวเองจากการเป็นแค่ผู้รับสาร ไปสู่การเป็นผู้วิเคราะห์สารให้ได้ การเข้าใจภาษาและข้อจำกัดของมัน จะทำให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้องได้ และนั่นคือทักษะที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน เจ้าของธุรกิจ หรือใครก็ตามครับ
สุดยอดเลยค่ะ และเพื่อการส่งท้ายอยากจะทิ้งคำถามที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเอกสารนี้ไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อ ในเอกสารมีการพูดถึงวิธีการวัดมูลค่าสินทรัพย์ว่าทำได้หลายวิธีมาก เช่น ราคาทุนเดิม ราคาตลาดปัจจุบัน หรือมูลค่ายุติธรรม คำถามก็คือ เมื่อพิจารณาถึงนิยามของสินทรัพย์ที่เปิดกว้างให้ใช้ดุลยพินิจมากขึ้น ประกอบกับการมีวิธีการวัดมูลค่าที่หลากหลาย และการต้องเลือกระหว่างความเร็วกับความถูกต้อง ตัวเลขที่เราเห็นในงบการเงินท้ายที่สุดแล้ว มันเป็นข้อเท็จจริงที่เที่ยงตรง หรือเป็นเรื่องเล่าที่ถูกเรียบเรียงขึ้นมาอย่างดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดกันแน่ และในฐานะผู้อ่านเราควรจะขีดเส้นแบ่งระหว่างความไว้วางใจในข้อมูล กับการตั้งคำถามต่อผู้เล่าเรื่องไว้ตรงไหนดีคะ